อ่ะ อันนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมทำนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เป็น sale video นะครับ พูดเพื่อให้ลูกค้านะครับ เข้ามาซื้อสินค้านะครับ อันนี้ได้ผลดีมากเลยนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ตัดแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ
จุกเสียดแน่นท้องอาหารไม่ย่อย เรอไม่ออก ลมเยอะ เสลดมีอยู่ในคอ ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ คุณกำลังเป็นกรดไหลย้อนนะครับ ถ้าคุณเป็นกรดไหลย้อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดคอมเมนต์ เพื่อ add friend คุยกันนะครับ สาเหตุของการเป็นกรดไหลย้อนนะครับ เริ่มจากการที่คุณมีลำไส้แปรปรวนนะครับ กระเพาะอาหารไม่ย่อย ลมเยอะมากมายนะครับ แก๊สแน่นท้องไปหมดนะครับ แล้วก็เกิดจากความเครียดด้วยนะครับ สี่สาเหตุหลักๆที่ทำให้คุณเป็นกรดไหลย้อนนะครับ ตอนแต่ตอนนี้นะครับ เรามีตัวช่วยคือฮาชิ พี อาร์ ดี นะครับ แกะกินได้เลยนะครับ อันนี้มีส่วนผสมของสเปียร์มินต์ ขิง และก็โสมนะครับ ภายใน สิบห้า นาทีครับ มันจะเลอออกมานะครับ ทำให้เป็นกลิ่นมิ้นท์นะครับ แล้วคุณเนี่ยจะอาการดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถกดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
อ่ะ อันนี้นะครับเป็นคลิปที่ผม ตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ มันอาจจะไม่เนียนมากเพราะว่าอันนั้นคือตัดที่ร้านอาหารนะครับ ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ อ่า สิ่งสำคัญของการทำ sale video หรืออัดคลิปสร้างตัวตนอะไรพวกนี้คือขาตั้งกล้องนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ขาตั้งกล้องนี่จะทำให้เราเนี่ยสามารถ jump cut หรือว่าการตัดต่อไปอีกฉากนึงเนี่ยมันเนียนมากขึ้นนะครับ แต่อันนี้มันอาจจะยังไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันมันได้เรื่องของการเนื้อหาของคอนเทนต์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดคลิปนะครับที่ผม ถ่ายทำเนาะ ที่เป็นคลิปดิบนะครับ โอเค อันนี้คือคลิปดิบนะครับที่ผมทำ
จุกเสียดแน่นท้องอาหารไม่ย่อย เรอไม่ออก ลมเยอะ เสลดมีอยู่ในคอ ถ้ามีถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ คุณกำลังเป็นกรดไหลย้อนนะครับ
อ่ะ จะเห็นว่าผมจะตัด ผมจะถ่ายทำเนี่ย ผมจะถ่ายทีละจังหวะนะครับ ถ่าย อ่า สคริปต์แรกก็คือ hook เลย hook ที่ pain point นะครับ อันนี้คือ sale video นะครับ hook ที่ pain point ของลูกค้าเลยนะครับ แล้ว พูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ทำให้เขาต้องหันมาสนใจนะครับ อันนี้คือ sale video นะครับ จะเห็นว่า และอีกอย่างหนึ่งครับที่เห็นว่า ผมพูดก็ติดๆขัดๆนะครับ แต่พวกนี้นะครับสามารถนำไปเสกตัดต่อในคลิปวิดีโอได้นะครับ ในแอปพลิเคชัน kinemaster ได้
ถ้าคุณเป็นกรดไหลย้อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดคอมเมนต์ เพื่อ add friend คุยกันนะครับ
อ่ะ อันนี้นะครับสคริปต์ ลองใช้สคริปต์พวกนี้ดูนะครับ อันดับแรกคือ hook นะครับ อันดับสองนะครับ คือให้เขากดติดตาม กดไลค์ หรือกดคอมเมนต์นะครับ เพื่อให้สร้าง เพื่อสร้าง engagement ให้กับเขานะครับ เพื่อ เพื่อสร้าง engagement ให้กับเรานะครับ
กรดไหลย้อนนะครับ เริ่มจากการที่คุณมีลำไส้แปรปรวนนะครับ กระเพาะอาหารไม่ย่อย ลมเยอะมากมายนะครับ แก๊สแน่นท้องไปหมดนะครับ แล้วก็เกิดจากความเครียดด้วยนะครับ สี่สาเหตุหลักๆ ที่ทำให้คุณเป็นกรดไหลย้อนนะครับ ตอนแต่ตอนนี้นะครับ เรามีตัวช่วยคือฮาชิ พี อาร์ ดี นะครับ แกะกินได้เลยนะครับ อันนี้มีส่วนผสมของสเปียร์มินต์ขิง และก็โสมนะครับ กินไปเนี่ยจะทำให้อาการของคุณน่ะบรรเทาโล่งสบาย แล้วก็ลดความเครียดอีกด้วยนะครับ นี่นะครับหนึ่งเม็ดนะครับ ก่อนทานอาหาร สิบห้า นาทีนะครับ กินเข้าไปเลยปากน้ำหมดนะครับ อีกแก้วหนึ่งครับ
อาจจะเห็นว่าคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ไม่มีจังหวะนี้นะครับ ผมตัดทิ้งนะครับ เพื่อให้คลิปมันกระ กระชับนะครับ สั้นกระชับแล้วก็ตรงประเด็นนะครับ
หมดยัง สำหรับคนที่สนใจแน่นอนครับ สำหรับผู้ หมดยัง
อ่า ผมก็ถามนะครับว่าอันนี้อัดอยู่หรือเปล่านะครับ พวกนี้นะครับสามารถพูดได้ในคลิปนะครับ เราสามารถนำไปตัดแล้วก็เอาออกได้เช่นเดียวกันนะครับ
สำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถกดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
อืม อันนี้คือ sale video นะครับ คือถ้าเรา call to action ให้เขานะครับ เขาก็จะ action นะครับ มีคน add friend เข้ามานะครับ มีคนกด อ่า inbox เข้ามานะครับ อันนี้คือ sale video นะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะ อ่า สอนวิธีการตัดต่อนะครับ แล้วก็ใส่ฟอนต์ใส่ sound นะครับ เพื่อให้คลิปมันดูน่าสนใจนะครับ แต่คลิปนี้นะครับ ผมต้องขออภัยเพราะว่าผมไม่ได้เอาไมค์ไปนะครับ ทำให้ผมพูดอยู่ในร้านอาหารนะครับ จะเห็นว่า สิ่งสำคัญอีกอย่างนึงคือไมค์นะครับ ไมค์นะครับ เสียงอันนี้นะครับ มีเสียง noise เข้ามาครับ เสียงข้างนอก เสียงทำให้มันเสียงมัน ไม่ชัดนะครับ ไม่ชัดเท่าที่ควร แต่มันพอใช้ได้ครับ พอเอาไปใช้งานได้นะครับ ก็เราสามารถเพิ่มเสียงใน แอป kinemaster ได้ด้วยนะครับ ก็ทุกอย่างเดี๋ยวผมค่อยๆปล่อย ปล่อยคลิปออกไปนะครับ อันนี้คือไอเดียการทำ sale video นะครับ สำหรับคนที่อยากทำสร้างตัวตนหรืออยากเอาคลิปวิดีโอขายสินค้าบางสิ่งบางอย่างนะครับ สำหรับคนที่พูดไม่เก่งด้วยนะครับ เราตัดทีละคลิปทีละคลิปทีละคลิปนะครับ แล้วค่อย อ่ะเราอัดเราเราถ่ายทำทีละคลิปทีละคลิปนะครับแล้วค่อยแล้วค่อยไปตัดต่อในแอป kinemaster นะครับ อันนี้คือเทคนิคการ ถ่ายทำคลิป Sale video นะครับ